อ่านะฮะพบกับผมนะครับผม Bebell เจคง Channel นะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ที่โรงหมูมันอันนั้นนะครับผม มันเจ๊งครับผมโรงหมูเจ๊งครับ นี่ก็มาต่อเลยครับผม จะขยายฟาร์มเอ้ยจะขยายโรงหมูให้มัน มีที่เก็บเยอะหน่อยหนึ่งนะฮะ นะฮะ อืม ก็ มีต้องมีเยอะๆครับผมโอ้โหได้กินได้เลย อืมขวานครับมาเลยครับผม เอาแล้วนะฮะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมา เฮ้ยเดี๋ยวอะไรนั่นนะ โอ้โหนั่นชุดเกาะเช่าเหรอฮะ ชุดเกาะชุดเกาะใครชุดเกาะใครเอามาให้ข้า เอามาให้ข้าเดี๋ยวนี้เอามาให้ข้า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  โอ้โหได้ชุดเกาะนะครับผม การปล้นชุดเกาะ ครั้งยิ่งใหญ่นะฮะเนาะ งั้นก็ผมไปตัดไม้ก่อนเนาะ ตรงนู้นเราไปตัดมาละอยากไปสำรวจที่อื่นบ้าง จะมีไหมนะเออขวานเอ้ยเฉาะเลยครับผม นี่ฮะ เรายังไม่เคยมาสำรวจถ้ำกันเลยนะฮะ เอาเลยนะฮะผม เราจะ ตัดไม้ก่อนโอเคปะโอเคปะ โอเคปะโอเคปะ อืม อืม ครับผม นี่ครับผมมาแล้วแค่มาแล้วฮะมาแล้วฮะตัดอยู่เว้ย อีกไม่นานนี่ผมก็จะได้คอมแล้วเนาะ พอดีคอมเครื่องเก่ามันพังนะฮะ อีกไม่นานครับอีกไม่นาน เดี๋ยวอีแม่จะซื้อให้ใหม่ครับผม แม่ว่ามาต้องแม่บอกว่ามาต้องซ่อมแล้วลูกเหย <laughs> แม่ว่าไม่ต้องซ่อมแล้วล่ะ ซื้อใหม่เลยดีกว่านะฮะ ใครมีรุ่นไหนแนะนำ บอกฮะ อย่าแพงมากนะฮะฮาลี เฮ้ยนั่นมันอะไรนะเนาะ เอาละฮะ จะขุดเราจะตัดไปเยอะๆเลยเนาะ เพื่ออนาคตเรา <laughs> นี่พัน เดี๋ยวทำไมต้นนี้มันสูงจังวะ เดี๋ยวนะ ซึ่งมันจะสูงขนาดนี้นะเพื่อนเฮ้ย นั่นนั่นนั่นเกาะลอยฟ้า
ที่เก็บของบ้านเนี่ย
อืม บังกูทำแมวเลยวะเนี่ย ตัดไม้อยู่เพื่อนอืม เอ้ยทะลุเข้าลวงเข้าไปเลยครับผม ผมได้เวลาทะลุทะลวงเข้าไปเลยนะอืม ลงครับผมลงครับอืม อืม เราจะ ตัดให้ลงล่วงไปเลยนะฮะ เดี๋ยววันหน้าเราจะเป็นนรกกัน ก่อนอื่น หาลาวาให้เจอครับ เจอปุ๊บนี่อื้อหือดวงดีเลยครับผม งั้นเดี๋ยวสร้างห้องนั้นเสร็จแล้ว part หน้าเราจะต่อด้วยการไปนรก โอเคปะโอเคปะ โอเคปะคะอื้อหือแต๋วแตกกูเว้ย เบลเอ้ยเบลแต๋วแตกขนาดนี้อื้อหือ ครับผม เอาเป็นว่า อาจจะไม่ต้อง part หน้าก็ได้ครับผม ไม่ต้อง part หน้า ไป part นี้เลยดีกว่า โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม เฮ้ย โอเคไหม โอเคกันหรือเปล่าโอเคกันหรือเปล่า อือหืออือหือซอมบี้เอาไง จะฟาดจะฟาด อยากฟาด อยากฟาดเนื้อเนื้อเป็นไงบ้างเนื้อ อือหือไม่นะฮะ มาแล้วฮะท่านผู้ชม ลงไปเลยนะฮะผมลงไปเลยลงไปเลยไม่ต้องกลัวอะไร ไม่ต้องกลัวอะไร ปิดเถอะว่ะกูว่าแล้วปิดเถอะ ดูแค่นี้พอเนาะ เฮ้ย ลงไปเพื่อน อย่ามาเอออยู่ตรงนี้เพื่อน รัวๆครับผม ต้องขอไปมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะฮะ อือฮึ สมันมือเลยกูจะพังไหมเนี่ยโทรศัพท์ มันมือเลย มันมือเลย โอ้โห เดี๋ยวนะ เออ อืม อย่าบอกนะว่ามันไม่พอ น่าจะไม่พอจริงๆแล้วผม ตัดใหม่ก็ได้เว้ย
แต่พ่อค้ามันเข้าเดียว พ่อค้า พ่อค้า มันไปรับจ้างสามวันสองวันสามวันไปเที่ยว
อือ
เรื่องของเขา
ทำไมมันไม่พอวะ อะไรวะเนี่ย
มัน
ตัดใหม่ครับตัดใหม่ ฝนตกอีกแล้วอะไรวะ
ประมาณเอากี่นาทีเลย
ฝนตกโอ้โหฟ้าผ่า มันน่ากลัวจังเลยนะฝนฝนตกวิ่งหลบฝนหลบหลบฝน ฝนตกอ่ะฝนตกอ่ะน่ากลัวจังน่ากลัวจัง ฝนตกฝนตกหลบตรงนี้กัน บ้านอยู่ตรงนี้หลบตรงนี้กันนะฮะ นอน อะไรวะ นอน นอนเสร็จแล้ว นอนนะฮะ
มันมัน
มันเลยครับผม เอาให้เนื้อให้เนื้อเพิ่ม จำได้มีไม้ตรงนี้นี่นะ
มันจะนี่หรอก มันมันมันแย่ ถ้า อยู่ที่แย่มันที่ตั้งที่ เอาใส่
หนึ่งสอง สี่แปด สอง ไม่พอผมว่านะ ผมว่าน่าจะไม่พอนะครับผมผมว่าน่าจะไม่พอนะฮะ เราจะเหลืออีกเยอะเลย ไม่เป็นไรครับ สิบเอ็ดอัน
เขามาเที่ยวหน้าคุณจะมา คือเที่ยว
ผม
แดงนั่นแดง น้ำมันแดง
No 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 part นี้เลยแล้วกันเนาะ ลุยนั่นแล้วกันเราจะไปเอาบล็อกคอส เราจะไปเอาบล็อกคอสมานะฮะ เราจะไปเอาบล็อกคอสมากันนะเราจะไปเอาบล็อกคอสมากันนะนะ นี่ครับ อืม อืม เดี๋ยวนะ เอามาเกินแล้วเนี่ยเรา ก็นี่ไงครับไม่ได้เกินหรอกครับ พอดีว่าผมประมาณมาดีอะครับ
นาทีเก่ามัน ชั่วโมง มันติดด้วยนาทีที่เก้านาที
อืม
ถ้ามา
ไม่ใช่หรอกครับผมพอดีว่าผมมัน
น้ำลงน้อยกว่า ระดับน้ำมันทำให้ ผ่านมันหน่อยนึงมันก็ เวลาเขาจะลง
ก็มีเท่านี้นะ
น้ำก็
ครับผมลุยกันครับผม
น้ำลงเวลาขึ้นไป
มาเลยฮะเราพร้อมลุย
น้ำตอนนั้น
เราจะไปนรกกันนะครับผมวันนี้
น้ำลงน้ำ
part นี้ครับผม ลุยนรก
ผ่าน
part นี้เราต้องลุยนรก
อีกนิดหน่อยเดียว
ลุยนรกกันเลยครับผมท่านผู้ชม
มันสักสิบสองนาทีเพื่อสิบสองนาทีมันนัก ถ้าสิบสองนาทีถึงด้วยมันปั่นมันปั่นห้านาที
เอากันเลยครับผมท่านผู้ชมครับเราก็จะมา เออ
เราอบแห่งครั้ง
เออ
อบแห่งสักกี่นาที
เออเออกระโดดเงี้ยว
โอ้สามนาทีได้เดี๋ยวควรน้ำเปล่า
เนื้อนี่อบนาทีเดียว เดี๋ยวแน่เลยมัน ปั่นเนาะ ปั่นมันนั่นแหละ
โอ๊ยโอ๊ยอะไรวะโอ๊ยโอ๊ยอะไรวะ
มัน
อะไรวะฮะอะไรอะไร
ปั่นมันนี่
อะไรไม่ทราบโอ๊ยอะไรวะ
ที่ว่ามัน มันมาโอ้กันหมดมันจับออกมาโอ้กันหมด
อะไรไม่ทราบ อะไรไม่ทราบ
นะเขามัน
ปั่นเรียบร้อยมันมันห้อง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาตายแล้ว
เพราะเดียวมันจำเป็นได้เปิดหน้ามัน เพราะมันระบบระบบเปิดหน้ามันแบบดีอยู่เดียวนี้เครื่องงาน ก่อนมันเปิดหน้ามันลงคนเดียวหรอกเดี๋ยวนี้มันเปิดใส่ให้หรอก
อืม
ลากสายยางมาใส่ให้ ระบบเปิดหน้ามันเสียละ เลย ผม ลากสายยางเปิดใส่มาถ้ามันหมดมันโฟแล้วมันก็สั่นคนเดียวอะ
อืม
สั่นแล้วมันปิดฝาเลย ถ้าเปิดฝามันก็มาทำงาน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เปิดฝาเลย งานเนี่ยมันปั่น
โอ๊ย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 
ที่เปิด
ให้ลุมให้ลุมตีอ่ะ เอาไงฮะ
ไม่มีทาง
เอาไงฮะเอาไง
เปิดไป
เอาไง จะเอาไงอ่ะ
มันจะเป็นเมืองเหนือต้องอยู่ใหม่เราต้องนอน ของบ้านนี้
อืมกดไปเยอะๆเลยครับผม ได้มาทั้งสี่ต้องเอาให้คุ้มนะฮะ
อยู่ที่ สถาน หลักที่ตาย
นี่ฮะ
นี่
เอาแล้วนะครับผม วันนี้เราต้องไปนรกให้ได้
เอา
โอ้โหมันจะมากันอย่างนี้ ไม่ต้องมากันหรอกครับ
มันหนองบ้านงามน่ะมัน
มาเก็บซอมบี้สองตัว
เนี่ยมันรั่วอะไร
โอ้กระจอก
แต่มันโป่งนะนะได้ฟันมันว่าเนี่ย ก็ได้วะถ้ามันโป่งมามันปันมันโป่งมามันเป็น เดี๋ยวนี้เนี่ยมันรั่วอะไร
เพชรก็จะพังก็วันนี้เลยครับผม
เดี๋ยวรู้ว่า
เดี๋ยวมันรั่วเมื่อไรนะบ่ะ
เนี่ยมันรู้แล้วนะสอง
ยอดมันแบบยาวยอดมัน
ที่นี่ที่ก็กัน
นี่เดี๋ยวนะท่านผู้ชม แล้วถ้าเราทำอย่างเงี้ย ที่ปั๊มอย่างเงี้ย มันจะได้ไหมนะ ผมว่าน่าจะได้นะท่านผู้ชม งั้น part หน้าเราจะมาลองทำกันดูไหมครับผม อืม กลับกันครับ
ถามหน้าบ้านล่มหรอก รถทุบเข้าในบ้านที่เงินหรอก
เข้าถึง
มันต้องยังไงเนาะ
เข้าตา
ไม่ใช่นะ โอ้จะเมาเหล้าก็ไม่ใจมันเขามันว่ามันลบหนี ตัวจะเป็น
อื้อหือช่างไกลยังเลยวะ
แต่ว่า ว่าถ้าช่วงมันตีกับมันก็เอารถออก ไปผมเขา
แข็งลง
ถามมันล่มหมดเป็นไม่เป็นไม่เป็น หัวหน้าบ้าน
อืมจังหวะนี้ครับผม ครับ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 ยังไงบ้านเราอืมต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์ มันจะได้ไหมนะท่านผู้ชมถ้าเราทำแบบนั้นอ่ะ มันน่าจะได้ใช่ไหม มันต้องได้สิ เออ ก็วางลาวาก่อนใช่ไหมอันนั้น อ่ะ อย่าบอกไม่มีไฟแช็กเนี่ยนะ โอ้โห
บ่นเมาอ่ะ
เมามันลบ นั่นมันจะพุ่งจริง เขานี่บอกรถรถมาเปิดหลัง โจรเขามา เขาบอกเขาเห่อเป็น เขา
เดี๋ยวเบอร์ เบอร์
ไม่
ที่ห้องนั่นมันแข็งมันลาดไว้มันจะได้แข็ง เออหมอร้อนหมอมันปืนปืนมัน
อืม ไม่มีนะนี่เวรกรรม โอ้ยอะไรมัน
บ้าน
น่าเบื่อปานนี้นะเนี่ย โอ้ยต้องไปหาครับท่านผู้ชม
บ้านบ้านบ้านดู
ในถ้ำเนี่ยมันต้องมีสักอันนี่ไง มันต้องมีอันนี้ใช่ไหมเออ อืมได้ละจบแค่นี้ง่ายได้ บอกละมันง่าย
เยอะเยอะ กินน้ำ เยอะ เอาไว้นำมาออกอ่ะมันใหญ่เลย เนี่ยก็เอาเนี่ย ต้นตา ไอ้วุ้นอีกอ่ะ ขนาด ที่ตั้งใจบ้านมีเตียงน่ะไอ้ข้ามไปก็เตะกับฟัน นี่ไงวุ้นอะไรหมดไอ้ฟันมันพุงมาแหวฟันมันพุงมาแหว ขนาดมันอยู่ไกลๆนะไม่เต็งอะไรอะไรอะไรไปฟัน มันอยู่ไกลๆ คือมันหมดเข้าแล้ว
โอ้ย
ของเปล่าเพิ่น
ทำไมมันลำบากจังเลยวะเนี่ย
มีเต็งว่าเขางานมันเดี๋ยวเขางาน
ของก็เยอะเดี๋ยวขอเคลียร์ของก่อนนะครับผม
อยู่ที่หยอกเลย ฟังไปสองสามเตือนแล้ว ดูนี่ก็บ้านเลยทำ
อืมอืม เคลียร์เลยครับผม
โอ้ยนี่ เออฟันอ่ะมันใกล้มันใกล้ เป็นเหลือเป็นเงา เป็นไปที่ร้านมันก็มันนี่ คนหนึ่งนี่ก็ ว่าเออเป็นอะไรก็ เดี๋ยวแก่ไม่ถึงจ้าง
อืม
จ้างหลายมันก็ได้
นี่ครับเท่าที่เคลียร์เสร็จ อ้าวไอรอนนี่มีอะไรวะ
ตั้งแบบนี้
ไม่มันขาดแคลนจังเลยเนี่ยโอ้ย
อืม
หัวร้อนหัวร้อน ไม่เป็นไรไอรอนอันเดียวอย่ายุ่งมันเว้ย
ใกล้แต่ตัวก็
อืมนอนก่อนครับนอนก่อน
อืม
นอนก่อนนะฮะ ตื่นละตื่นละไม่ใช่นอนไม่ใช่นอน
อย่างโอ้ยคนเดียว อย่างอย่างเนี่ยอะไร อย่างเงี้ยมันคือ
สองอัน พอเลย
ยาก
มาเยอะมานี่มาเออ เออแค่นี้ ไปแล้วไปเอาไปไปไป พร้อมกันหรือยังครับผมท่านผู้ชม พร้อมกันหรือยัง ผมว่าผมพร้อมแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าคิดที่จะตก เฮ้ย
ไม่เกี่ยว
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เชียงใหม่
สร้างผิดพลาดใช่ไหม ผมก็ว่าทำไมมันแปลกๆมันต้องใช้ทั้งสิบสี่อันเลยใช่ไหม นี่มันจะให้ผมใช้สิบสี่อันใช่ไหม อะไรฮะอะไรแค่นี้ แค่นี้ไปลุย นี่ครับผม part นี้ทำตามสัญญานะครับผมไปนรกนะฮะ เราจะมาทำเครื่องปั๊ม อะไรนะอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ obsidian ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่หรือเปล่าใช่ไหม ใช่ไหมวะ ใช่ไหม นั่นไงบล็อกคอร์สที่เราต้องการ นายอะนะ อือหืออือหืออือหือ
แล้วพ่อเขาไหน ไม่หิวนะ
นั่นครับผม อืมมี glowstone ด้วยนะฮะ เราต้องหาลาวาให้ เร็วที่สุด อย่าเดินมั่ว ไม่งั้นหลง
ใหญ่ไหน
ครับผม
นี่เดี๋ยวผมตัวไปใหญ่ หมอไปตัวตั้งไหนหมอไปตัว เชี่ยงหนัง
อย่าเดินมั่วครับผมไม่งั้นหลงครับผมโอ้ย ตรงนี้ใช่ไหมที่เรามาโอเค
ตั้งไหนตัวไหน ตัวตัวไหน
อืม นี่มันคือบล็อกครอสนะฮะ ใช่ใช่ไอหินเมื่อกี้เรียก obsidian นะฮะ ใช่ป่ะถ้าผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะฮะ
เรียกน้อยตัวอ่อนแบบ
พอดี ลืมครับ เล่นไหมครับลืมได้แล้ว
ง่ายละ มันตัวขึ้นไงอ่ะตัวหน้าหมูคนใหญ่หัวมันเป็นหัวสามเหลี่ยม อืม
จะไปหาลาวาไหนมาแล้วเนี่ยโอ้ย ไหนเขาบอกว่าลาวามันมีในนรกเยอะไงเล่า ไหนทำไมมันไม่เห็นมีเลยฮะ ฮะ
ยาวยาวหางยาวเนี่ย ก็สูงไม่ใหญ่มันเป็น ต้องมันลายต้องมันนี่ มันสี
กลับกลับกลับครับกลับครับกลับ
มันยาว
เอาเฮ้ยกลับทางไหนวะ
ต้องแบบดำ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 ของเขาแต่ มันการมันการลายมันให้ดีมันก็ลายมันถึงเรื่องแสงก็ต้องมัน
ทางนู้นใช่ไหม ทางกลับ
มันกินมือทั้งเขานะ
ใช่ไหม
ด้านหลังคือเหลี่ยม
อ้าว
เหลี่ยมพวกเหลี่ยมคาคาเหลี่ยม
เดี๋ยวนะ
ใส่ไม่กิน ใส่มันกิน น้ำมัน
เดี๋ยวนะ
ใจ
ก็นี่มัน มันไม่ใช่เลยเอ้า
น้ำหัวใหญ่รถใหญ่
อย่าบอกนะครับผมผมหลงทางอะนะอ้าว
มัน ก็ชอบยาวๆแล้วมันหัวใหญ่
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ดีนะลูกๆไม่ดีนะ
พูดมันเก่าแต่
ไม่เล่นนะ
มันเสียมือเขาจะแต่มือเขามันอยู่หาละ
หลงทางอย่างนี้ เราไม่เล่นนะนาย อย่ามาหลอกกันเล่นสิพวก อือหลงทางอย่างนี้ จะเกิดอะไรขึ้นแล้วครับผม
มันก็เน่าแล้วแบบ มันอยู่ไข่แล้วนะมันอยู่ก็ไข่มัน
นอกจากความจังไรมาถึงกับ พวกผมนะครับผม
ของไม่ฝั่งมันให้ ไม่เจ๋งว่ามาฝั่ง
โอ้โห
ไม่ฝั่งต้อง
เดินไปสักไกลเลย
ของมาฝั่งนั่นใจ แล้วมันขึ้นยาวซะเลย ก็ว่ามันอยู่ในป่าหญ้าดูดูกัน
เอือกเอือก อะไรครับผมเราจะมา
มัน
ต่อขึ้นไปกัน
มันเจ้าเนี่ยก็ แบบ
อืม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 
ของบุบ ของบุบมันแล้วมันให้คือล่ามัน
อืม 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 อืม
ถ้าของฝั่งมันต้องลอยอยู่ป่าหญ้า เนี่ยว่านี่มัน โคตรมันจะว่าโคตรกับโคตรมัน ยาวสลัดมันยาวแล้วก็หัวซุกเข้าไปทาง ป่าใบลำไย แล้วก็มันหัวมันหัวมัน โอ้จับมาหัว บุญสนุก ชื่อว่ามันให้หัวมันหาย
ได้ลาวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเว้ย เออโอ้โหไอ้เหี้ยเกือบตายเลยกู ไหนเราจะมาลองดูกันนะครับผมว่ามันจะทำได้ ไหม เฮ้ย ตกใจหมดว่าไปเกิดที่อื่นแล้ว เดี๋ยวนะ เราจะมา ลองสร้าง ตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนดีเนี่ยตรงนี้
เอออยู่บนชั้น
โอเคนะ
ไก่
โอเคนะ
ไก่เจ้นะ มีข้าวไม่อร่อยข้าว
อืม
อืมเสียงดี ก็ ขึ้น ชื่อว่าอะไรสี่เป็นสี่ เออ อืม ผมเห็นว่าที่นั่นเลย อืม ปลาลำไยเนี่ยมันขึ้นไว้ปลาลำไยเนี่ย สวน เออที่ป่าแล้ว
เอ้า
อืม
ผิดพลาดครับผมผิดพลาดครับ ใครรู้ช่วยบอกทีการทำที่ปั๊ม อันนี้ทำได้หรือไม่ได้นะครับ อ่านะครับผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมทำคลิปต่อไปนะครับผมอ่าก็แปลว่า ก็กราบสวัสดีครับผมสวัสดีครับ